หนูไม่รู้ว่าแบบว่า
ต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่
พอเป็นโค้งใช่ไหมคะต้องแบบชะลอขนาดไหน
อ่า
คือหนูบางทีหนูก็ลองกะแล้วเอ้ยมันก็ยังไม่ใช่
อืม
ขนาดแบบสมมุติว่าเป็นโค้งที่บ้านหนูเนี้ย
อืม
ทุกครั้งที่หนูโค้งหนูก็กะตลอดอะบางทีมันก็ได้บางทีก็ไม่ได้หนูก็ไม่รู้ว่ามันต้องได้ตอนไหน
อืม อืม ถ้าหนูไม่รู้ความเร็วเข้าโค้งอ่ะ ขอแค่หนูรู้ความเร็วของถนนนั้นก่อน เช่นถนนบอกว่า ตรงเนี้ยมันขับได้ประมาณนี้ 6-70 มันก็ไปได้ ยกเว้นแต่หนูจะเจอป้ายว่าแบบ โค้งอันตรายลดความเร็วอะไรอย่างนั้นอ่ะเห็นนะเนี่ยถนนเส้นเนี้ย มันบอกว่า60เมื่อกี้หนูก็เข้าไป60มันก็ไปได้เฉยๆเลย ก็คือ ประเทศไทยส่วนมากเขาก็จะทำให้มันกลมกลืนกันเว้นแต่ถ้ามันคือโค้งที่แบบ พิเศษพิเศษเขาจะบอกลดความเร็ว หรือเป็นตัวเลขมาเลย40
อืม
30ก็อาจจะเร็วกว่าตรงนั้นได้นิดนึง10นึง10ประมาณนี้10 20เต็มที่ เห็นไหมเนี่ยหนูก็สาดไป60มันก็อยู่ รถมันไม่ได้หลุดโค้งง่ายๆ มันหลุดโค้งยากมาก